วายมาโอ้โหคูณหกแล้วทุกคนมันจะเข้ามาให้เราสักเออมันต้องอย่างนี้สี่ร้อยบาทนะคะทุกคนสี่ร้อยคูณหกไปดีดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตเข้ามา สองพันสี่ร้อย สวยๆจ้าอีกรอบเดียวเท่านั้นรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเออมาคูณเก้า โอเคเก้าคูณสองร้อยไปนะคะเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะทุกคนนะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี เลยนะคะ ทุกคนนะเป็น Garuda Gems นะคะ หรือว่าอัญมณีของการูด้าอัญมณีการูด้านั่นเองนะคะทุกคนนะโอ้โหมาแบบอลังมาแบบขลังๆเลยนะเกมใหม่วันนี้นะคะ ทุกคนนะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มเล่นเริ่มรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะคะ ทุกคนนะปะเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ทุนของเรามาวันนี้นะแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะมาดูกันว่าทุนหนึ่งร้อยบาทกับเกมใหม่นะกับเกมอันอ่าอันอะไรนะอันอันอันอัญมณีเออ อัญมณีการูด้านะคะมันจะรอดหรือเปล่านะวันนี้ทุนหนึ่งร้อยบาทนะขอขอเล่นเบ็ดสิบบาทเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนปะ โอ้โหวายมาหนึ่งตัวเข้ามาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลยเพื่อนๆมาอีกแปดสิบบาทวายมาอีกเข้ามาอีกหนึ่งร้อยนะคะทุกคนคูณสามโอ้โหสามร้อยหกสิบบาทคูณสามเข้ามา หนึ่งพันแปดสิบบาทนะคะทุกคนนี่ปั่นแค่รอบแรกเท่านั้นเนี่ยเพื่อนๆรอบแรกเท่านั้นกดรอบเดียวกำไรบูมมาเลยทุกคนกำไรบูมมาเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เกมโหดเกินนะทุกคนเข้ามาอีกห้าสิบ โอ้โหแป๊บเดียวก็ได้กำไรแล้วอ่ะทุกคนกำไรพันกว่าแล้วอ่ะ ไปขอเพิ่ม bet ละกันนะเป็น bet ยี่สิบบาทนะคะทุกคนขออนุญาตปรับ bet เป็น bet ยี่สิบบาทนะคะ อือหือเข้ามาร้อยหกสิบโอ้โหมาอีกแปดสิบ สองร้อยสี่สิบบาทคูณสามไปเข้ามาเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคนนะ โอ้ตอนนี้มีพันเก้าแล้วยังไม่ถึงสองนาทีเลยพันเก้าแล้ว เกมใหม่ปล่อยดีเกิน มาแปดสิบบาทเออเก้าร้อยโอ้โหดอกนี้ โอ้โหทุกคนเก้าร้อยแปดสิบบาทนะคะโดนอัญมณีแพงๆทั้งนั้นเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้โหโคตรโหด ปรับ bet เป็น bet สี่สิบแล้วกันมาทุกคน bet ยี่สิบมันปล่อยไหมเราหนักหน่วงละเราก็เพิ่ม bet เป็น bet สี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆนะ เราจะเล่นแบบปรับ bet ขึ้นนะทุกคน ถ้าทุนเพิ่มเราก็จะปรับ bet ขึ้นนะคะ ถ้ามันแตกปุ๊บ เราก็ได้หนักอยู่ free spin free spin โอ้โห free spin free spin bet สี่สิบ free spin free spin อุ้ยทุกคนอีกช่องเดียว อีกช่องเดียว โอ้โห เข้า free spin เฉยเลยทุกคน อ่าสิบหมุนฟรีนะคะทุกคนนะปะ วายสะสมสามรอบนะคะทุกคนนะ เราก็จะได้ตัวคูณเพิ่ม อ่า เข้ามาสอเออเก้าร้อยยี่สิบ สวยๆ คูณสามไปดิ เก้าร้อยยี่สิบบาท คูณสามได้มา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะทุกคนนะ โอ้โห ได้อยู่ทุกคน ปังปุริเย่มากเกมนี้ เออ อะ เข้ามาอีกหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเริ่มเงียบล่ะ เออ วายมา โอ้โห คูณหกแล้วทุกคน มันจะเข้ามาให้เราสัก เออ มันต้องอย่างนี้ สี่ร้อยบาทนะคะทุกคน สี่ร้อยคูณหกไปดิดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตเข้ามา สองพันสี่ร้อย สวยๆจ้า อีกรอบเดียวเท่านั้น รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย เออ มาคูณเก้า โอเค เก้าคูณสองร้อยไปนะคะ เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะทุกคนนะ โอ้โห ทุนมา หนึ่งร้อย บาทนะคะ จบไปที่ หกพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ ทุนมา หนึ่งร้อย บาท ตอนนี้มี เก้าพันหกร้อยหกสิบห้า นะคะทุกคนนะ โอ้โห กำไร เก้าพัน กว่าเลยอ่ะเพื่อนๆ กำไร เก้าพัน กว่าเลย สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากมาลองเล่นนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปกันได้เลย เดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ก็คือโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ฝาก หนึ่งร้อย รับ หนึ่งร้อย ฝาก สองร้อย รับ สองร้อย ฝาก สามร้อย รับ สามร้อย ฝาก สี่ร้อย รับ สี่ร้อย ฝาก ห้าร้อย รับ ห้าร้อย บาทไปเลยนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะขอกดอีกรอบนึง โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอากำไรแค่นี้พอนะคะ กำไร เก้าพันห้าร้อย บาท ไม่แค่นี้แหละ มากอยู่ครึ่งหมื่นเลยนะทุกคน ทุนมา หนึ่งร้อย ไม่คิดว่ามันจะปังขนาดนี้นะ เกมใหม่นะ ขลังมากนะทุกคนนะ เออ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ อยากมาลองเล่นก็คลิกลิงก์เข้าไปสมัคร user ได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ สมัคร user ด้วยตัวเองไม่ต้องผ่านแอดมินแต่อย่างใดนะคะทุกคนนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่แบบไม่อยากรับโปรโมชั่นหรือไม่สนใจโปรโมชั่นนะ ก็สามารถฝากเข้าไปเล่นได้เลยแบบไม่รับโปรโมชั่นหรือโบนัสนั่นเองนะคะ ก็ฝากแบบไม่รับโบนัสนะคะทุกคนนะ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะเพื่อนๆสำหรับกรณีที่ไม่รับโบนัสนะคะ ฝากถอนระบบ auto นะคะ ไม่เกินหนึ่งนาทีแน่นอน แอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ add ไลน์เข้าไปกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย